ครับผมวันนี้จะมาลง คลิปงานช่วย หมู่บ้านให้ ทุกคนได้ชมกันครับผม ก็คือ ช่วงนี้เราก็ได้พัฒนารอบข้างสนามบอล เสร็จข้างหนึ่งแล้วครับเหลืออีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ทำครับผมแต่ก็ ยังไม่ว่างครับผม มัวแต่ ทำอย่างอื่นครับผมแล้วก็เมื่อเมื่อวานก็มี ท่านผู้ช่วย ท่านผู้นำของเราได้ เอาฮอนหอกระจายข่าวมาให้ซ่อมให้ครับผมให้แต่งให้ครับผม ก็คือเขาเปิด ประกาศแล้วมันก็ขาดครับผม มันก็เลยเสีย เอามาให้ทีมงานของเราทีมงานคะมาดเซราะกราวซ่อมให้ครับผม ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็ เมื่อคืนซ่อม ไอ้ลำโพงฮอนที่มีตูดสี่ตูดครับผม ก็ตอนเมื่อเช้าก็เอาขึ้นไปใส่เสร็จเรียบร้อย แต่เหลืออีก สามดอกครับผม อันนี้ก็คือมันเป็น มันเป็นฮอนฮอนธรรมดาสมัยก่อนครับผม อันนี้คือตูดเดียวครับผม ก็เสียเหมือนกันครับผม ท่านผู้นำก็เลยเอา มาให้ซ่อมอีกเมื่อเช้าครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่ก็ตอนนี้กำลังจะ พาทีมงานขึ้นไปต่อให้ครับผมเพราะว่าจะปล่อยให้ ท่านผู้ช่วยต่อเองก็กลัวจะต่อผิดครับผมกลัวจะเสียงไม่ค่อยดีครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็เช็คให้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ จูนเสียง ให้แล้วครับผมเหลือแต่ ต่อเชื่อมกันแล้วก็ เปิดได้เลยครับ มันจะมี ทั้งหมดอยู่บน ทางประปาครับผมประมาณสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอกครับผม ทั้งหมดเจ็ดดอก เสียเสียหมดเลยครับเหลือ เหลือดอกเดียวครับผมที่ไม่ขาดครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการเช็ค ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ เอาขึ้นไปต่อใส่ข้างบนให้แค่นั้นเองครับผม ตอนนี้ก็กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะ ขึ้นยังไง เดี๋ยว กะว่าจะให้บรรยากาศเย็นๆกว่านี้ก่อนแล้วจะ ขึ้นไปต่อให้ครับผมเพราะว่าจะปล่อยให้ ท่านผู้ช่วยต่อเองก็ กลัว ต่อผิดครับผม กลัวเสียงมันไปคนละทิศละทางครับผม วันนี้ก็เลย มาถ่ายคลิป ให้ดูเฉยๆครับผม คือทีมงานของเรา ทีมงานของเราก็ ก็เคยบอกแล้วครับผมว่า สิ่งไหนที่พอจะช่วยทางหมู่บ้านของเราได้ก็จะช่วยครับผมก็จะดูแลให้ครับ แต่ส่วน คนที่คิดไม่ดีกับพวกเราก็แล้วแต่เขาครับผมคือเราไม่ได้คิดเหมือนเขา เขาอยากจะคิดอะไรก็คิดไป ส่วนเราก็คิดแต่เรื่องสิ่งดีๆทำแต่เรื่องสิ่งดีๆก็พอแล้วครับ วันนี้ก็ได้ ไม่ใช่แค่วันนี้ครับทำมาหลายครั้งหลายคราวหลายเรื่องแล้วครับ ทำสิ่งดีๆแต่บางเรื่องก็ไม่มีใครมองเห็นครับผม อุปกรณ์เครื่องมือได้ซ่อม เสร็จเรียบร้อยครับผมก็เลย ก็เลยเอามาลองครับผม เอามาลองกับ เครื่องขยาย ของทีมงานเราเองครับผม เครื่องขยาย ตัวนี้ก็ไว้เปิดลองไว้เปิดเล่นเฉยๆครับผม ส่วนเครื่องขยายที่เรา เอาไปเปิดงานก็ อยู่ชุดอื่นครับผม อันนี้เป็นเครื่องขยายที่แต่งมาครับผม ซื้ออะไรมาประกอบแต่งเองครับผม ดังสุดยอดเลยครับ เสียงก็ดีด้วยครับผม ตอนนี้ก็เช็คให้เรียบร้อยเสียงก็รู้สึกว่าดังดีครับผมแต่ไม่รู้ว่า ดังไปถึง ประมาณกี่เมตรกี่กิโลครับผม แค่ ทดลองวางเปิดใส่ ในบนพื้นดินธรรมดาครับผมไม่ได้เอาไปแขวนที่สูงๆก็เลยไม่รู้ว่าเสียงมันจะพุ่ง ได้กี่เมตรกี่กิโลครับ คิดว่าทำได้เสียงดีแค่นี้ก็คิดว่าภูมิใจแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ พากันได้ทำความดีก็รู้สึก อิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจครับผม ส่วนเรื่องอื่น ปล่อยวางครับผม อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป ที่ซ่อมนี้ก็คือเป็นหอกระจายข่าวของหมู่บ้านระเบิกครับผม หมู่บ้านระเบิกตำบลโชคนาสามครับ คือวันก่อนท่านผู้นำเขาก็ได้เปิดเสียงดังไปหน่อยครับผม ก็เลยขาดหมดครับผม ก็เลยเอามาให้ทีมงานเรา ซ่อมแซมและดูแลให้ครับผม ก็เลย ทางทีมงานก็เลยจัด ให้อย่างสมบูรณ์แบบครับผม ถึงยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณกำลังใจทุกๆท่านครับ ที่ให้กำลังใจกับ ทีมงานช่องของเรามาโดยตลอดครับผม ครับก็คงประมาณนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ